สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ไทยลาวทุกคน ตอนนี้บ่าวต้นเองก็ยืนอยู่ที่สะพานลอยใกล้ๆเซ็นทรัลลาดพร้าวครับทุกคน ใกล้ๆโลตัสลาดพร้าวครับทุกคน อยู่ข้างล่างนี้เป็นถนนพหลโยธินครับทุกคน ถนนพหลโยธินเนาะ บ่าวต้นจะให้ดูครับทุกคน นี่ครับผมเนาะ ถนนก็เป็นถนน 6 เลนครับทุกคน คั่นกลางด้วยตอม่อรถไฟฟ้า รถไฟ BTS ครับทุกคน ฝั่งนี้จะเป็นร้านกาแฟพันธุ์ไทยคอฟฟี่ครับทุกคน หอวังครับทุกคนเนาะ แล้วก็นี่คือเซ็นทรัลลาดพร้าวครับทุกคน สถานีรถไฟฟ้าลาดพร้าวนั่นเอง ฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนพหลโยธินนั่นเองทุกคน โอ้โห สุดยอดมากครับพี่น้อง ดู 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 โอ้โห ทุกคน ฟุตบาทครับทุกคน ฟุตบาทกว้าง 5 เมตรครับ ฟุตบาทประเทศไทยกว้าง 5 เมตรครับทุกคน บ่าวต้นจะพาทุกคนไปลงไปดูเนาะ ไปแล้วครับ โอ้โห ทุกคน สุดยอดมากครับ บ่าวต้นมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้ดู เผื่อป้าลุงเคยทำงานอยู่ที่นี่ครับ อันนี้เป็นถิ่นของใครเอ่ย โลตัสลาดพร้าวครับทุกคนเนาะ โลตัสลาดพร้าวครับ อ่ะ ต้นจะพาลงไปดู นี่สะพานลอยครับทุกคน สะพานลอยประเทศไทยเนาะ สะพานลอยประเทศไทย ดู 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 ขนาดสะพานลอยเขายังมีเขตเส้นแบ่งจราจรทุกคน มีเขตเส้นแบ่งจราจรชัดเจนครับทุกคน นี่ อันนี้คือความโปร่งใสครับทุกคน คือความเอาใจใส่ครับ ความใจใส่ของผู้นำครับทุกคนเนาะ ความใจใส่ของผู้นำครับ นี่ครับทุกคน ต้นจะพามาดูเนาะ โอ้โห ฟุตบาททุกคน ดูฟุตบาทประเทศไทย กว้างมาก ฟุตบาทกว้างมากครับ โอ้โห ทุกคน ว้าว ทุกคนดูดิ บ่าวต้นจะไม่ได้มาถ่ายแถวนี้นานแล้วครับ ไม่ได้มาถ่ายให้พี่น้องได้ดูนานแล้วครับ สะอาดมากครับทุกคน ทำฟุตบาทใหม่ ปูกระเบื้องใหม่ครับ ปูกระเบื้องใหม่สะอาดมากครับทุกคน นี่ มีต้นไม้แต่สะอาดครับ ไม่ค่อยสกปรกครับทุกคนเนาะ มาดูตึกฝั่งนี้ครับ สายไฟนี่ไม่มีแล้วครับทุกคน สายไฟเนาะ สายไฟไม่มีแล้วครับ ดู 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 โอ้โห ทุกคน ตรงนี้เป็นโลตัสครับ ว้าว ทุกคน อันนี้เป็นตู้ไฟครับ สายไฟเอาลงดินหมดเลยครับ การไฟฟ้านครหลวงครับทุกคน ที่นี่การไฟฟ้านครหลวง ดู ต้นไม้ไม่ได้ตัดออกเลยทุกคน ต้นไม้ไม่ได้ตัดออก ดูกำแพงครับ กำแพงครับ อันนี้คือศิลปะของเด็กไทยครับทุกคนเนาะ นี่ครับทุกคน สวยจริงๆ ครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ ครับ นี่ครับ โอ้โห อันนี้คือฟุตบาทนะครับทุกคน ประเทศไทยในฟุตบาทเขาทำไว้ให้คนเดินนะครับทุกคน เขาไม่ได้ทำให้รถขึ้นมาจอดเหมือนประเทศที่เจริญแล้ว เหมือนประเทศที่พ้นทุกข์แล้วครับทุกคน <coughs> ฟุตบาทประเทศไทยครับ ถ้าเอารถขึ้นมาจอดนี่ครับ สามคันซ้อนกันได้เลยครับทุกคน แต่ว่าประเทศไทยเขาไม่ได้ทำฟุตบาทให้รถจอดครับ เขาทำฟุตบาทให้คนเดิน อำนวยความสะดวกให้คนเดิน แต่บางประเทศ ทุกคนเคยไปเที่ยวไหมครับ บางประเทศ บางประเทศ รถขึ้นมาจอดฟุตบาทครับทุกคน เต็ม คนเดินไม่ได้ รถขึ้นมาจอดฟุตบาท โอ้โห ผมก็งงเหมือนกันครับ งงจริงๆ ครับทุกคน นี่ โอ้โห สุดยอดมากครับทุกคน นี่คือประเทศไทยครับทุกคน ถามว่าเมืองใหญ่มีมลพิษไหม เดินอยู่ตรงนี้สะอาดมากครับ ไม่มีมลพิษ อันนี้คือคอนโดครับทุกคน คอนโดครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ ครับ ว้าว ทุกคน ดูความสะอาดครับทุกคน บ่าวต้นจะให้ดูความสะอาดครับ นี่คือประเทศไทยนะครับทุกคน ประเทศที่ไม่ได้โม้โอ้อวดว่าตัวเองฉลาด ไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งในการพัฒนา แต่ประเทศไทยเนี่ย เป็นประเทศที่มีหลายพรรคการเมือง มีมนุษย์ถ้ำตัวหนึ่งบอกว่าประเทศไทยเนี่ยวุ่นวาย ยอมแบบอยู่แบบนั้นดีกว่าเนาะ มนุษย์ถ้ำบอกว่าไม่เป็นไรครับ อยากให้ดูประเทศไทยนะทุกคน นี่ ทุกคน กรุงเทพมหานคร ฝ่ายเทศกิจ สำนักงานเขตจตุจักร นี่ คนจะให้ดูเนาะ อันนี้คืออะไรครับทุกคน ตู้ไปรษณีย์ครับ ตู้ไปรษณีย์ครับทุกคน นี่คือตู้ไปรษณีย์เนาะ ตู้ไปรษณีย์ประเทศไทยครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่พหลโยธิน 17 ครับทุกคน ซอยพหลโยธินครับ ทุกคน ดู ตอนนี้ผมก็มากับบ่าวยอด บ่าวแจ๊บครับทุกคนเนาะ ให้ดูครับ อันนี้คือป้ายรถเมล์ มา บ่าวต้นมาให้ดูป้ายรถเมล์มา ป้ายรถเมล์ครับทุกคน อันนี้คือป้ายรถเมล์ประเทศไทยครับทุกคน ป้ายรถเมล์ประเทศไทย ป้ายรถเมล์ ป้ายรถเมล์ อ่ะ บ่าวต้นจะพามาดูอีก ป้ายรถเมล์ก็ต้องเคียงคู่กับถังขยะใช่ไหมล่ะทุกคน ถังขยะประเทศไทยนี่ถังขยะ สะอาดไหมทุกคน นี่ครับ นี่ นี่ นี่ถังขยะ นี่ถังขยะ รถเมล์มาจะมีสายอะไรบ้าง สาย 24 26 34 39 59 63 104 107 129 136 191 503 ทุกคน จะมีป้ายแบบนี้ครับทุกคน ป้ายแบบนี้ครับ ว่าจะมาถึงกี่โมงกี่โมง นี่คือความทันสมัยครับทุกคน คือความทันสมัยครับ บางประเทศยังไม่มีป้าย แม้กระทั่งป้ายรถเมล์บอกว่าประเทศพัฒนา แต่ประเทศไทยป้ายรถเมล์เป็นจอแบบนี้ เขา นี่ครับทุกคน บ่าวต้นจะพามาดูอีกปะ มาดูทุกคน มาดู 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 โอ้โห ทุกคน นี่ครับ อันนี้เป็นตลาดโต้รุ่งครับทุกคน ตลาดกลางคืนครับ ตลาดกลางคืนครับทุกคน นี่บ่าวต้นจะพามาดูเนาะ ต้นจะพามาดูครับทุกคน ว้าว นี่สายไฟลงดินหมดแล้วทุกคน นี่สายไฟลงดินหมดแล้ว นี่ฝั่งนี้ครับทุกคน สะอาดมากครับ ว้าว โอ้โห ถนนทุกคน นี่พามาดูมา สะพานเป็นทางม้าลายครับทุกคน ทางม้าลาย ทางม้าลายต้องมีไฟด้วยนะทุกคน มีไฟด้วยนะครับทุกคน กดครับ เรากดขอทางครับ รถก็จะจอดครับทุกคน เหลืออีก 13 12 10 9 8 6 5 4 3 2 1 ไป คนไปแล้วทุกคน รถต้องหยุดนะครับ รถต้องหยุดนะครับ รถต้องหยุด คนเดียวก็ต้อง รถต้องหยุดให้นะครับทุกคน ดู ดู ดูประเทศไทย ดู ดูประเทศไทย ดู ดูประเทศไทย รถต้องหยุดนะครับ ถ้าคุณไม่หยุดไม่ได้นะครับทุกคน นี่คือประเทศไทยครับ นี่คือประเทศไทยครับทุกคน ประเทศที่เขาเจริญแล้วครับทุกคน โอเคครับผม สวัสดีครับ